ประสบการณ์จริงของผมที่ผมอยู่ป่ามาก็ นานเหมือนกันนะครับสิบกว่าปีแล้วที่อยู่นี่มา ก็นี่แหละครับประสบการณ์ นำมาใช้แล้วก็มาเรียนรู้ กับชีวิตจริงของเราบางทีอ่ะวิชาการที่ ที่เราได้เรียนได้อะไรมาเขียนมาบางทีมันก็เป็นแค่วิชาการนะครับที่เราเรียนได้รู้ แต่การจับ หรือการเจอประสบเองเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ คนละอย่างเลย แค่รู้ แต่พอมาโดนกับตัวเอง นั่นคือความจริง แต่ถ้าสองอย่างนี้มาผสมกันนะมันจะเก่งขึ้นและมันจะดีขึ้นแล้วก็จะปรับปรุงกันไป ครับผม ฝากเพื่อนๆช่วยกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับกำลังใจเล็กๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะครับ เอฟ ซี บางคนก็ให้กำลังใจมาตลอดทุกคลิปเลย ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ ก็เป็น วันที่ออกป่าเป็นวันแรกนะครับหลังที่ กลับมาจากบ้าน ก็ จะมาเช็คอุปกรณ์ ที่จะเป็นต้องใช้ในป่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ใช้ดูนะครับว่าพวกเราต้องแบกของ ขึ้นเขาเดินป่านั้น มีเยอะมากขนาดไหน มาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่นะครับ นี่นี่ เห็นไหมครับนี่ นี่คือน้ำหนักเป้สนามของผมไหมครับนี่ ใบนี้ จริงอันนี้คือยังจุไม่เต็มที่นะครับมัน มันจะมีน้ำหนัก มากกว่านี้ครับแล้วก็เป้ใบลูกใหญ่กว่านี้อีกนะครับ อันนี้แค่มาไม่กี่วัน ถ้าอยู่เป็นอาทิตย์นี่ก็ เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวครับ ดูนะครับผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างผมจะแกะให้ดู ดูนะครับหนักไม่เบาเหมือนกัน ดูนะครับ เปิดมาเลย ดึงออกมาตาม ทีละอันนะครับ นี่ <laughs> แกลลอนน้ำกินครับต้องมีกันทุกคนครับ นี่ อาจจะดูเก่าๆหน่อยนะครับแกลลอนนี้ แต่รู้ไหมไหมครับว่าคุณสมบัติของมันนี่ คือ ใช้จนคุ้มแล้ว ใช้มาหลายปีแล้วครับนี่ ใช้ดีครับตัวนี้อย่างอื่นสู้ไม่ได้เลย แกลลอนน้ำดูบ้านๆดูธรรมดาครับแต่ว่าโอ้โหให้ความสดชื่นเรามากเลย นี่ผ่านไปอันหนึ่งแล้วนะครับ วางไว้ก่อน อ่า ต่อไปก็ นี้ ไฟฉายครับ จำเป็นมากเลยนะครับใช้ในป่าเปิดยามค่ำคืน ไว้ส่อง ใช้ได้ทุกอย่างครับ ส่องสว่างเวลาตอน ค่ำคืนนะครับยามมืด มีประโยชน์มากเลยขาดไม่ได้นะครับ วางไว้ก่อน ต่อไปก็ อันนี้นะครับ ถุงนี้ เป็นถุงเครื่องนอนครับตัวเนี้ย ทั้งเครื่องนอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ที่เรียกถุงวิเศษเพราะว่าอะไร มันเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้านะครับตัวเนี้ย ใส่ ใส่พวกเสื้อผ้า ผ้าห่มนี่ครับอยู่รวมกันนี่เลยความเครื่องความอบอุ่นเนี่ย อืม เพราะว่าแยกใส่อย่างอื่นไม่ได้กลิ่นมันจะแรงนะครับมันจะกระจายกลิ่นทั่วเลยเพราะว่าเสื้อผ้าหรือผ้าห่มบางทีอ่ะ อยู่ในป่าหลายวันไม่ได้ซักกลิ่นมันจะอับมากเลยครับ อยู่ในป่าหลายวันกลิ่นมันจะอับมากๆเลยนะครับนี่กลิ่นมันจะแรง แต่ก็ ทำไงครับ ก็เป็นวิถีชีวิตเรา บางคนว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยสะอาดนะครับ ชีวิตเราก็อย่างนี้ครับทหารพรานเราไม่ได้ยุ่งยากอยู่ง่ายๆมันไม่เหมือนอยู่ในเมืองหรืออยู่ใน บ้านที่ พร้อมทุกอย่างนะครับ มันก็จำเป็นที่ใช้ของที่จำเป็น มันไม่มีน้ำครับในป่าน้ำก็เป็นน้ำลำธารก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกที่ มันต้องหาครับถ้าสะดวกตรงลำธารอะไรก็พอจะได้ซักได้อะไรอยู่ แต่นี้อยู่ไกลก็ใส่แล้วก็ใส่อีกนะครับกลับหน้า A หน้า B ว่าไป นี่ครับ นี่ก็ power bank นะครับ ขาดไม่ได้เลยไว้ชาร์จโทรศัพท์เวลาคุยกับครอบครัวหรืออะไร ในป่าครับเป็นบางที่อ่ะ บางที่ถ้าอยู่ป่าไม่ลึกเท่าไหร่ก็มีสัญญาณก็พอได้คุยนะครับ บางที่ถ้าอยู่ในป่าหรือหุบเขาลึกๆหน่อยอับสัญญาณนะครับ สัญญาณไม่มีก็ไม่ได้โทรครับโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เลย แต่ก็จำเป็น power bank ก็ต้องใช้ชาร์จโทรศัพท์ ถึงแม้จะโทรคุยกับลูกกับเมีย ไม่ได้ก็อย่างน้อยก็มีวิดีโอ หรือภาพเก็บไว้ในโทรศัพท์ครับในแกลเลอรี่นะได้เปิดดูเป็นกำลังใจครับเวลาคิดถึงบ้าน อันนี้ก็พวกขนมเคี้ยวนะครับพวก ส่วนมากก็จะเป็นพวกถั่ว ขนมถั่วถั่วอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะให้พลังงาน เวลาเราขึ้นป่าเหนื่อยๆเดินเขาเดินอะไรอ่ะ เราหิวนะครับอยากกินของหวานๆมันจะได้มีแรงก็เลยต้องติดกระเป๋าไว้ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีพวกถั่วตัดพวกอะไรเนี่ยถั่วตัดพวก ถั่วลิสงคั่ว นี่ขนมถั่วอะไรที่เป็นแป้งชุบทอดนะครับนี่เห็นไหม พอได้กินวันละหอวันละหอก็ มีแรงครับ ชื่นใจ มันให้พลังงานสูงทำให้ร่างกายเราไม่ล้านะครับ ไปอีก นี่ อันนี้ก็เป็น จิปาถะนะครับกระเป๋าพวกนี้ต้องแยกไว้ต่างหาก มีพวกยารักษาโรคพวก ยาหม่องยานวดอะไรก็อยู่ในนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าเอกสารกระเป๋าเงินกระเป๋าอะไรพวก ลูกกระสุนปืนอะไรที่เรา เป็นตัวสำเป็นสำรองนะครับสำหรับเวลาใช้ภารกิจแล้วก็สำรองไว้ในนี้ อะไรอีกล่ะเอออันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่เลย นี่ แปรงสีฟันก็มี อันนี้ครับ ชุดหมออวมนะครับนี่ เพื่อนๆรู้ไหมว่าชุดหมออวมคืออะไรนะครับนี่ มันเป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาล เบื้องต้นนะครับปฐมพยาบาลขั้นหนักนะครับนี่ สมมุติถ้าเกิดเหตุอยู่ในป่าปะทะอะไรกันขึ้นมาเนี่ย ในนี้ก็จะมี เออ เขาเรียกว่า ผ้าสามเหลี่ยมนะครับผ้าสามเหลี่ยมก็มันจะเป็นผ้าที่พิเศษหน่อยคือสามารถซับเลือดได้นะครับเป็นผ้าฆ่าเชื้อ แล้วก็สายยางรัดห้ามเลือดก็อยู่ในนี้นะครับนี่ สายยางรัดห้ามเลือดนี่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าเวลาโดนยิงอะไรขึ้นมา ถ้าเป็นช่วงแขนหรือช่วงขาเนี่ยอวัยวะที่มัน ห่างจากบริเวณตัวหรือหัวเราเนี่ย มันพอปฐมพยาบาลได้ สิ่งอันดับแรกเลยก็คือต้องเอาสายห้ามเลือดนี่แหละครับมารัดไว้เลยสมมติโดนยิงตรงขาใช่ไหมครับเนี่ย ตรงขาบริเวณขาบริเวณเนี้ย บริเวณเนี้ย เราก็ต้องรัดขึ้นมาเหนือหน่อยเพื่ออะไรครับ ใช้สายยางเนี่ยรัดให้แน่นเลย รัดเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไม่ให้เลือดไหลออกจากร่างกายของเรา เพราะว่ามันจะเสียเลือดมากครับ ถ้าเราไม่รัดไว้เลือดที่ไหลออกมาจากร่างกายเราอะ สามารถทำให้เราช็อกเลยนะครับ นี่แหละความสำคัญของมันเลือดที่สำคัญที่สุดเลยพยายามอย่าให้มันเสียเยอะ เราต้องห้ามเลือดไว้ให้มากที่สุดครับ ก่อนที่จะไปเพื่อนจะพาเราไปส่งโรงพยาบาลหรือไปอะไรครับ แล้วก็ผ้าสามเหลี่ยมก็สำคัญครับ มันเป็นผ้าเหมือนผ้าพันคอแหละมันรูปสามเหลี่ยม ก็จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งพันแผล ทั้งใช้สำหรับเวลา สมมติขาหักหรือแขนหักอะไรเงี้ยครับ ใช้มัดดาม ดามกับไม้ กับไม้ยึดติดกับขาของเราถ้าขาหักนะครับ ดามไม้สองข้างแล้วก็ใช้ผ้าสามเหลี่ยมมัดมัดมัด ใช้ลายพื้นหน่อยก็นั่นแหละครับ เพื่อที่จะปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งรักษาต่อไป เห็นไหมครับนี่ ขาดไม่ได้เลยครับตอนนี้มีทุกคน ภาษาทหารเราเขาเขาเรียกว่าหมออ่วมนะครับตอนนี้ เนี่ย หมออ่วมจริงไหมครับอ่วมมากเลยใช้เก็บเป็นปีก็ยังใช้ได้นะครับเก็บจนอ่วมอ่ะ นะครับ ต่อไปก็ นี่เปลนอนครับเห็นไหม นี่ก็เปลนอนนะครับนี่สายยาวๆเห็นไหม เห็นไหมครับ เปลนอนจำเป็นทุกคนเลย เสมือนบ้านเลยนะครับนี่ เสมือนบ้านของเราเลยนะนี่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่นอนเราเนี่ย มีตัวเนี้ย เวลาพักผ่อนกัน ต้องมีกันทุกคนนะครับ ขาดไม่ได้เลย เปลเนี่ย เป็นเป็นที่นอนที่ดีที่สุดของพวกเราเลยนี่นะครับ ใส่เปลไว้ก่อน อืมยัดเข้าไป ต่อไปก็ ในถุงเล็กนี้ก็จะมีนี่คือเต็นท์นะครับเต็นท์ผูกนอนแต่สายเล็กๆนี้ก็จะเป็นสายยาวนะครับสำหรับ เวลาเราผูกเต็นท์ที่ว่าทำเหมือนหลังคาบ้านนะครับ ครอบเปลทีนึง นี่มันจะเป็นผ้าเต็นท์นี่นะครับนี่เราพับแล้ว พับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะเป็นผืนใหญ่แหละพอเราพับไป มันก็จะเล็กลง แล้วก็มีสายผูกนะครับนี่ นี่ครับ ที่เราเก็บมันเล็กลงเพราะอะไรมันจะได้เก็บง่ายครับ อืม เห็นไหมครับ สายยาวๆหน่อย จะได้ดึงผูกกับต้นไม้ตรงไหนก็ได้นะครับเวลาเรากาง ลองนึกภาพดูครับมันจะเป็นเหมือนผูกเปลแหละแล้วก็กางตัวนี้เป็นเหมือนหลังคาบ้านทับข้างบนอีกทีครับเพราะว่าเป็นหลังคากันฝนเปลเราอีกทีเราก็นอนอยู่ข้างใต้นั่นนะครับในเปล ครับนี่ พับใส่คืน มีทุกอย่างนะครับในนี้ สากกระเบือยันเรือรบ จำเป็นทั้งนั้น นี่ครับ จำเป็นกันทั้งนั้น แล้วก็ต่อไปก็ลืมไป รองเท้าแตะนะครับนี่ บางคนว่าอยู่ในป่าต้องใช้รองเท้าแตะด้วยเหรอ ใช้ครับ ทหารก็ต้องใส่รองเท้าแตะเหมือนกัน เวลาอะไรรู้ไหมครับ ก็เวลาเราพักผ่อนหรือเวลาเราอาบน้ำอาบอะไรครับ เรามีแต่รองรองเท้าคอมแบทรองเท้าหนังที่เราใส่อยู่เห็นไหมครับนี่ ที่ใส่อยู่รองเท้าหนังรองเท้าคอมแบทนะครับนี่เห็นไหม ผมใส่ให้ดู อันนี้จะใส่ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ครับ บางทีก็ต้องใส่เหมือนกัน แต่ บางทีอ่ะ ถ้าถอดแล้วมันก็รู้สึกผ่อนคลายครับก็ถอดใส่รองเท้าแตะช่วงอาบน้ำอะไร มันทำให้เรา สดชื่นขึ้นนะครับ ต่อไปก็นี่เห็นไหมครับเขาเรียกว่า นี่ อันนี้ นี่ครับ กะละมัง บางคนเรียกว่ากะละมัง กะละมังก็ไม่เชิงเลยครับนี่เห็นไหม ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยครับ อยู่ที่ฐานเวลาทำคลิปก็นี่แหละครับตักข้าวกินแล้วก็แบ่งน้องๆหมากินด้วยใช่ไหมครับ <laughs> ประโยชน์ของมัน ก็เอาประโยชน์นี้เรามาใช้เป็นประโยชน์ที่สุดมาป่าก็เนี่ย เอามาใส่ข้าวกินนะครับใส่ข้าวกินไม่พอ ทำเป็นขันอาบน้ำด้วยนะครับนี่เวลาอาบน้ำในลำธารในอะไร บางทีไม่มีขันตักน้ำก็นี่แหละครับตักแปรงฟันตักตักอาบน้ำถูสบู่ครับนี่ตักได้เยอะด้วยสบายเลยครับนี่เห็นไหม ที่ใช้แบบนี้เพราะว่า มันสะดวกดีครับมันล้างง่ายมันไม่ค่อยติดน้ำมัน ก็เลยต้องเนี่ยใช้พกมา นี่ครับไม่จำเป็นต้องดีที่สุดแล้วครับขอให้มันใช้ประโยชน์ได้จริง ใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุดนั่นแหละครับคือคุณค่าของมัน ผมไม่ได้หรูหรานะครับตัวนี้ก็ ผมก็เก็บมา ผมก็ได้มาจากเพื่อนแหละครับนี่ก็ให้มา ใช้มาหลายปีแล้วนี่ เมื่อก่อนมันมีหูสองข้างครับนี่ ใช้ตั้งไฟทำกระทะก็ได้เห็นไหม นี่หูมันนี่รอยเจาะมันหัก หักออกก็เหลือแค่นี้ครับ จากกระทะ เออลืมบอกไปว่า มันเป็นกระทะได้ด้วยนะครับนี่กระทะทอดไข่แล้วทำกับข้าวได้นี่จะมีหูตั้งไฟครับ นี่เห็นไหม กระทะหูมันแต่มันหักหมดแล้วเหลือแค่นี้ ประโยชน์สุดยอดเลย เก็บไปก่อน ที่ติดตัวตลอดเลยก็ไม่ห่างกันเลยก็นี่ครับ พวก อาวุธ ประจำกายของเราเนี่ยครับขาดไม่ได้นะครับเนี่ย จำเป็นเลยมันใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับต้องติดตัวตลอดตัวนี้ขาดไม่ได้เลย แม้กระทั่งจะอาบน้ำหรือจะนอน ก็ต้องมีครับต้องติดตัวตลอด นี่เหมือนกันครับนี่เห็นไหม นี่ก่อนนี่ครับขาดไม่ได้อันนี้คือ ยิ่งกว่าเมียนะครับนี่สองตัวนี้ อันนี้เมียหลวงนี่เมียน้อยนะครับ นี่คือเมียหลวงนี่เมียน้อยนะครับนี่ ไม่ห่างกาย รักกันรักกันตลอดรักกันมากๆนะครับนี่ ยิ่งกว่าชีวิตเลย ต้องรักษาเขาดีๆนะครับเขารักษาชีวิตเรา เขานำทางเรานำทุกอย่างเราก็ต้องดูแลเขาดีๆต่อไปก็นี่เสื้อเกราะนะครับจำเป็นนะครับเสื้อเกราะ จำเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นตัว safety ร่างกายเรานะครับเนี่ยถ้าโดนยิงเนี่ยบริเวณบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับเนี่ย ใต้เสื้อเกราะขึ้นไปเนี่ย ถ้าโดนยิงเนี่ยบริเวณเนี่ยเห็นไหมครับตรงที่ผมทำมือตรงเนี้ย ขึ้นมาเนี่ยเนี่ย ตรงกลางเนี่ยสำคัญเลยบริเวณแผ่นเกราะเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าโดนตรงเนี้ย ทำใจได้เลยครับ โอกาสรอดยากมากเลย แต่ว่าถ้ามีตัวเนี้ยมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบานะครับเนี่ย จากมันโดนเต็มมันก็จะมาโดนนี้ก่อน อาจจะไม่ทะลุ แต่ทำให้เราจุกได้อย่างน้อยก็เราไม่ตายครับพูดง่ายๆ นี่แหละครับ การเดินป่าของผมอุปกรณ์ก็มี นี่ก็ยังไม่หมดนะครับนี่ให้ดูคร่าวๆก่อน วันนี้ก็ฝากไว้ เพื่อนๆคนไหนถ้า สงสัยอะไรหรืออยากรู้อะไรก็ หรือ มีคำแนะนำอะไร ที่ดีๆก็ แสดงความคิดคิดเห็นหรือคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็พร้อมจะตอบครับ เก็บของเข้าคืนก่อนนะครับ ใส่เป้คืน นี่ อ๋อแล้วก็ใส่ไม้ให้เพื่อนๆดูว่ามีอะไรบ้าง สำคัญจำเป็น เคี้ยว แปรงสีฟัน <laughs> นี่ครับ ใส่เข้าไปคืนยัดเข้าไป จำเป็นทั้งนั้น เราไม่จำเป็นต้องนั่นหรอก แค่นี้ก็หรูหราสุดแล้ว ครับผม อืมได้ อืมนะ ก็มัดเข้าไป เป็นปกติรูดแต่ความสะดวกของเรา นี่ครับผูกหูกระต่ายไว้ ลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ